สวัสดีค่ะ ฟ้า ZhaneCarSpa ค่ะ เรามาคุยกันเรื่องของเคลือบเซรามิกดียังไงกันนะคะ ข้อดีของการเคลือบเซรามิกนะก็คืออันนี้รถสีขาวก็จะสีขาวฉ่ำอายุเขาเนี่ยก็จะทำให้มันไม่ค่อยเหลืองเวลาโดนแสง UV โดนแดดเนาะเพราะฟ้าจะบอกว่าสีขาวเนี่ยค่อนข้างจะถ้าโดนแดดนานๆแล้วไม่ได้เคลือบอะไรปกป้องเขาเลยสีเนี่ยแลกเกอร์จะเหลืองเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเคลือบเซรามิกนั่นคือข้อดีของเขา ก็คือลื่นนะคะ ล้างง่าย ทำความสะอาดง่ายเวลาฝนตกน้ำมันก็ไม่เกาะนะ อันนี้จะเป็นข้อดีของการเคลือบเซรามิก เช่นเดียวกัน ขี้นกหรือคราบมลภาวะต่างๆ ก็คือลดการเกาะของพวกนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าขี้นกขี้ปุ๊บมาคาอยู่แบบนี้ แล้วไม่ทำอะไรเขาเลย มันก็ซึมลงชั้นสีเช่นกันนะ แค่ลดระยะเวลา ในส่วนของการกันรอยสะเก็ดหิน ฟ้าจะบอกว่าเคลือบเซรามิกจะไม่ได้ช่วยของเรื่องตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเซรามิกตามชื่อก็คือเคลือบแล้วทำให้ลื่นฝุ่นไม่เกาะ แต่การกันรอยสะเก็ดหิน เวลาเราวิ่งแล้วสีกระเทาะพวกนี้เราจะไปเล่นกันที่งานฟิล์มกันรอยนะคะ เซรามิกไม่ได้ช่วยเรื่องนั้น สุดท้ายนะคะ เคลือบเซรามิกเนี่ยก็ไม่ได้กันได้ทุกอย่างนะ เคลือบเซรามิกเนี่ยก็กันได้ในส่วนหนึ่ง แต่ถามว่าถ้ากันได้ดีๆเลยอ่ะ ฟ้าแนะนำเป็นฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินจะดีกว่า ฟ้าก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ ฟ้า ZhaneCarSpa ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ